อายาส่วนตัวเลยว่าแบบ
เราก็
อะไรยาส่วนตัว
เปิด part ใช่ไหม
นี่เป็นซิลมี
วาด ด้านบน ถ้าใครทำก็ทำตามไปก่อนก็ได้ย้อนหลังแต่ครูอัดไว้ให้เดี๋ยวเราเลียว ใครที่ยังไม่ส่งยังไม่ทำให้ไม่ได้ส่งใครที่เสร็จแล้วก็ดูไว้จะได้ไม่ลืมงานหน้าก็ได้ทำอีก
โอ้ลงอยู่เลยนะ
ตั้งค่าให้มันละเอียดครับ
ไหน
วงกลมใช่ไหมนี่วงกลม <coughs> คราวนี้จากอันที่แล้วอ่ะ ถ้าเจาะวงกลม ก่อนมันทำให้วงกลมมันใหญ่มันครูเลยแก้ปัญหาใหม่ ทำแต่วงกลมครูจะเจาะทีหลัง แล้วก็ สร้างเส้น อ้างอิงนะครับ
นี่แหละเอาไปกันนี่แหละ
อันนี้ยาว135นี่135แล้วก็ ทำมุมขึ้นไป ทางนี้ใช่ไหม ดึงขึ้นไป ปึ๊บกำหนดองศา130แล้วก็คลิก2เส้น130เสร็จแล้ว ก็ทำด้านข้างด้านล่างเส้นด้านล่างเลือก center line ดึงลงมาปึ๊บ กำหนด120 120หลังจากนั้น มันจะมีรัศมีที่เป็นของวงกลมตรงนี้ใช่ไหม ให้เราเอา วงกลมก็ได้เส้นนี้ก็ได้มันทำได้หลายวิธีวงกลมก็จะง่ายกว่า ปึ๊บตั้งเป็น R 70ก็เท่ากับ140หลังจากนั้นเราทิม เพื่อให้มันเกิดจุดตัดให้มันได้ง่าย
แน่หรอ
เปลี่ยนเป็นเส้นปะคลิกที่ตัวเส้นแล้วเปลี่ยน เราได้มุมได้ความยาวของนี้แล้วต่อไปก็ ทำปลายมันนะครับปลายมันเกิดจาก วงกลมใช่ไหม ปลายจากวงกลมมันก็จะเป็น R 9.5 R 9.5 มันก็จะเป็น 9.5 คูณ 2 หรือบวก 9.5 ก็ได้ ก็จะเท่ากับ 19 ซึ่งมันบอกว่าคูณ 3 ก็แปลว่า มี 3 วงเท่ากัน ผมก็เลยสร้าง3วงปึ๊บ อันนี้วิธีลัดจากเมื่อวาน มี3วงเรากดวงหลักค้างไว้แล้วกด Ctrl เลือก ทั้ง2วงแล้วกดเท่ากับ วงมันจะเท่ากันเองนะ ต่อมาเราได้วง 9.5 นะครับก็คือวงนี้ ให้เราทำการสร้างเส้น สัมผัสมานี่ สร้างมาปึ๊บคลิกมาก่อน มันอาจจะไม่ tangent กันหรอกเดี๋ยวค่อยทำทีหลังคลิกไปก่อน ห้ามคลิกจุดตัดนะครับจุดตัดคือมันจะมีจุดระหว่างตรงนี้ แต่สังเกตว่าเส้นมันขี่กันใช่ไหม เรากดที่เส้นกด Ctrl ค้างไว้เลือกขอบวงกลม เลือก tangent เส้นขอบวงกลม เลือก tangent มันจะปรับให้มันไล่โค้งหากัน นี่จะถูกนะครับ นี่ ตอนนี้มันขี่กันอยู่นะครับปรับตอนนี้ tangent ฝั่งนี้ก็วิธีเดียวกัน สร้างเส้นตรงขี่มาก่อนก็ได้ ปึ๊บมันขี่กันอยู่ก็ช่างมัน ขี่ได้ ก็วิธีเดียวกัน
เอ๊ะเห็นอะไรเนี่ย
tangent
เห็นอะไรเนี่ย
คลิก ปึ๊บปึ๊บ tangent คลิก ของเส้น tangent นี่อันนี้มันขี่กันอยู่คลิกที่เส้นคลิกที่โค้ง tangent นี่ ปึ๊บ tangent เห็นไหมเราได้ฝั่งขวาแล้วใช่ไหม ต่อไปปลายมันยาวๆเนี่ย มันจะมีบางคนทำรีบทำจ่อยไปอาทิตย์ที่เมื่อวานก่อน แล้วก็คลิกมานี่ ใช่ไหมแล้วก็คลิก tangent เหมือนกันวิธีเดียวกัน ด้านล่างก็เหมือนกัน
แต่ชิวๆ
ปึ๊บ ไปคลิกทุกเส้น tangent
นายเป็นโอเค
tangent
ไม่เป็นไร
เราได้3ตำแหน่งแล้ว เราก็ทำการ ทิมตัดส่วนเกิน ก็ตัด ไปตัดไป เจ็บปึ๊บ อันนี้ตัดทิ้งไปเลย ตัดทิ้งไปเลยตัดวงทิ้งไปเลย นี่ตัดตัดตัด ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ คราวนี้พอตัดเสร็จ มันเป็นแบบนี้
กินยาเหรอ
มันเป็นเหลี่ยมซึ่งจริงๆมันเป็นโค้งใช่ไหม ให้เราเข้า T point นี่ T point เป็น parameter พูดผิด
กีตูดไอ้เหี้ย
parameter cycle
เมื่อกี้สายแล้วกีตูด
แล้วก็คลิกหนึ่ง สองคุณลืมเข้า
ไม่สายเลย
หนึ่ง
ไม่สายสาย
สองแล้วดึงออกมา ในแบบมัน R 50ก็เท่ากับ diameter 100
เดี๋ยวนะเขา
เอามันขยับมาแป๊บหนึ่ง
สมัคร
เว้ยเดี๋ยวให้มัน ล็อกก่อน
โอ้โห ร้อยตัวขอธนาคาร ตัวตีตรงนี้นะ
เพื่อนเขาไม่เนียมไม่ให้คนใจได้
มีโทรหาหมู ได้กับเฮ็ดไว้แล้วนะ
ครูลงไปตัดกลมมันออกมัน
ที่ใส่กระเป๋าอ่ะ เอ้ย
ทำให้มันขยับได้แล้วนะ
เอาให้
ดังนั้นครูทำทีหลังดีกว่า
แสน
เรายืดขึ้นไปก่อนยืดไปเลยเดี๋ยวเราให้ลบโค้งทีหลังก็ได้
ก็ เอาไป ยังไง
ยืดไปปั๊บ อ้าว อ๋อเส้นคุณตัดไม่สมบูรณ์เห็นไหมนี่ ทำได้หลายวิธี
การสูบ
เดี๋ยวคุณดูก่อนนี่มันมีตัวจุดที่มันไม่สมบูรณ์ ยืดขึ้นมา ปรับตรงนี้ให้มันเรียว3องศา ปึ๊บเปลี่ยนเป็น mid plane นานมันหนาเท่าไหร่นานมันหนา30ปึ๊บ แล้วเราก็มาลบโค้ง งานเข้า เราต้องทำอันนี้ก่อน เราต้องทำโค้งอันนี้ก่อนมันถึงจะลบได้ ไปแก้ก็ได้ เราใช้ R นี้ได้ครับ
ต้องกินกันอีกบ้างอยู่ร้านนั่นเนี่ย
อันนี้ 40
น่ะนะเดี๋ยวนะเวลานั่ง ไม่เห็นผัก ผ่าน
อันนี้ก็20
คิดฝากบอกเลยจับผ่านเอาไว้ดีนะเนี่ย
ได้แล้วแล้วก็กด ปั๊บ ปึ๊บนี่นะ แล้วเราก็เจาะที่หลัง รอบก่อนเจาะก่อนมัน ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ วาดวงกลมเข้าไปตรงกลาง
ถ้าขอตัว
39
เดียว
ตรงปลายมันเจาะ11นะ11เอาเมาส์ไปชี้ขอบมันจะมีจุดกึ่งกลาง21นี้ก็เหมือนกัน เมาส์ไปชี้ขอบ มีกึ่งกลาง11
เริ่มผลมากแล้ว
ปึ๊บ ตรงนี้ก็เหมือนกันเอาเมาส์ไปชี้ขอบ แล้วก็มี11นะ หลังจากนั้นก็ใช้วิธีการ extrude cut เพื่อเจาะรู แล้วก็ดึงให้มันทะลุ ลงไป นี่เห็นไหม ใกล้เสร็จแล้วเห็นไหมสามด้าน
เฮ้ยเหนียววิ่ง
ต่อมา มีหลุมใช่ไหมหลุม pocket หลุมเป็นหลุมไปเขาเรียกว่างาน pocket นะครับ ให้เราคลิกขวาตรงนี้ปึ๊บ วาดวงกลมขึ้นมา อ้างอิงปึ๊บ วงกลมมันเนี้ยมันในแบบมัน50
มา
ปึ๊บ แล้วก็
เป๊ะเนาะ
มันออฟเซ็ต เส้นเข้ามา4 มิลใช่ไหม แต่ว่าเราวาดวงกลมกันก็ได้วงกลมตรงนี้ ซึ่งมันโตเท่าไหร่กูหาแบบมา โต อะไร อันนี้2 11 3มันโต13ไม่ใช่โต13 R 13ก็26
เดี๋ยวแม่เลย
โอ้หนาว ปีกข้าวของส้นโอ้ย ออกมาก่อน
ตรงนี้26เป็น26นะครับ ต่อไป เสร็จแล้ว เราก็ offset เส้นเข้ามา เรา offset ตัวนี้
ถาม
ห่าง4 มิล
เริ่มมใจเลย
คลิกที่ขอบนอก ขอบนอกนะ อันนี้มันอยู่ข้างนอกนะเลือก reverse ให้มันอยู่ข้างใน แล้วก็ทำอีกซ้ำๆนะครับ
ดูหนังแล้ว
ใส่ซื้อของอะไรกับไป
ตรงนี้ไม่ถึงก็ดึงให้มันเกินนี่ นี่ ส่วนอันนี้ก็วิธีเดียวกัน offset เส้นนอก reverse ติ๊กถูกดึงเข้ามาให้มันตัดกัน อันนี้ก็ หลักการเดียวกัน
เราเรียนเลยนะ
offset เส้นนอก reverse เข้าไป ดึงให้มัน
ขอให้ได้
มาถึง ออกมาตรงนี้ก็เหมือนกัน offset เส้นนอก reverse ติด to
น้าเรียน
ดึง
เก็บเลย
อันนี้ก็เหมือนกัน offset
ได้การตรงเลย
หลังจากนั้นตัดส่วนเกิน ก็ trim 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 ออกไป trim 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 เห็นไหมตัดให้มันเหมือน ปึ๊บปึ๊บ ถ้าตัดสมบูรณ์มันจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วเราก็ extrude cut ลงไป
ถามเห็นปะ
extrude cut ลงไป กี่มิล10 มิล
มาไม่หรอก หาคนมาหาคน
นี่ก็จะแบบนี้
เฮ้ย
แล้วเราก็ mirror เพราะมันมีสองฝั่งใช่ไหม mirror เลือก top เพราะว่า top อยู่กลาง
เกินไป
mirror มันจะมีเงาสีเหลืองก็แสดงว่ามัน preview มา ปึ๊บไงเสร็จแล้ว มันยังไม่เสร็จทั้งหมดเพราะว่ามันยังมี ลบขอบ2 มิลนะครับ ให้เราเลือก fillet ปรับไปที่2เลือกอันนี้ก่อนโอ้ยอันนี้ไม่ถูก เลือกขอบใน
ป.6 ไม่จริงๆไม่เนี่ย
มา นี่
นี่เลยขอหมอ
อะไร
เมื่อนี้ไม่ถูกเอากดผิด ไม่
ไอ้จัดการเด็ก
แนะนำให้เสร็จช่องหนึ่งก็ติ๊กถูกไปก่อน
ถามที่ว่าอากาศมันเยอะมัน
เดี๋ยวมันเอามันได้แล้วกดนะ
โอ้อันนี้ไม่เคยชอบนี่นะ
ในห้องยัง
ไม่แจก
9 4
ได้แถวดี ก็
5 6 4
เดี๋ยวก็มัน
5 4 7
หลายเนี่ยเรา
5 4 5 4 7 5 6 4 5 4 7
หัว
เฮ้ย ขี่ได้ไหม ขี่ที่หลังหมาหนึ่งเลย เดี๋ยวคนนี้ ไทยมาค้ามเห็นไหม แข่งเลย
เชียร์ได้เนี่ยใครเนี่ย
มีคนนี่
วางไหน วางมึงมาแทงมีสองนี่
ว่ามาแคบหยางโอ้เสียดาย
เอาลูกผู้อื่น
เหล็กเมีย
แล้วก็ fillet พื้นด้วย
เมียมันน่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย
โคตรปลอม ขอโทษขอโทษ
ได้
แล้วเราก็
อะไรไม่ได้แข่งที่เหรอ
ลอง mirror ดูที่ได้ไหม
แม่ละว่าแม่ละ
ว่าอะไรตั้งใจว่าอะไรตั้งใจ
ได้
เอ้ย
ไม่ไป
เป็นโอ้ย
เอารหัสเนี่ยมาดิ
เอาเขียวไป
ดีแท้เอาละเนี่ย เย่ ลูกเมียอยู่ ลูกเมียอยู่ ไม่ขาดคิว
เอาพวกกันเนาะทุกคนคนบ้านแข่งกัน
ลองสร้างใหม่ก็ได้
ยอมค่ะ
เริ่มใหม่
เสียใจมาแล้วเป็ดเสียใจเสียใจ
เอาเหี้ย
เสียใจนะ
ว่าเลย
ถ้านี่กูอยู่เป็นคนของลูกเรา สูมีผู้สาวอะไร
บางบางบาง บางเฮ้ย สามศูนย์เลยวะ
ร้อยนี่แหละ
เอาหลอกวะไอ้พวกเรารหัสเมียมันอยู่
กูไม่มีค่าจริงกูเอารหัสเมีย
เข้า
เพราะว่ามันคือมึงเป๊ะ มึงมีดาราเมียไว้
นะ
เสียงไม่อยากบอกเขาว่าเลย
นี่ก็คืองานที่เสร็จสมบูรณ์เห็นไหม
ความเชื่อใจแหละความเชื่อใจความเชื่อใจ มันมี
เดี๋ยวเราไปทำตามมือเลยก็ได้ save ไปเรียบร้อย อันนี้ครูไม่ save ก็ได้ครู save ไว้ก่อน
เฮ้ยซีได้อยู่ซีเลย